ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะตานะแต่เป็นด้านนอกนะคะด้านนอกสะตานะปรากฏว่ามีผักมากมายเลยนะคะนี่แม่ลีมาแล้วก็ได้ผักธรรมชาตินะคะ
อร่อยค่ะ จิ้มน้ำพริก
ทมินไตรนะคะ
มีไตรภาษาเขมร
เดี๋ยวเราก็มาอยู่ที่ป่าริมสตานะคะ อืมมีสมุนไพรเยอะแยะเลยนะคะ อะไรต่อคะนะ
เก็บผักค่ะ
เขาเรียกผักอะไรคะ
ฟันปลา
ทมินไตร
ภาษาเขมรเขาเรียกขมิ้นไตร
นี่แม่ลีมาแล้วก็ได้ผักธรรมชาตินะคะ
อร่อยค่ะ จิ้มน้ำพริก
ทมินไตรนะคะ
มิงไตรภาษาเขมร ที่เฮาเดิมทมิงไตรบางโอน
ใช้ เนี่ยทานผัก ก็จะทำให้ ป้องกันโรคได้เยอะ
สุขภาพแข็งแรงทำให้ฟันดีค่ะ
นี่นะคะ สวยๆ
สวยค่ะ
โอ้ได้สะเดาอีกนะฮะ
ยอดสะเดาค่ะ
ยอดสะเดาอ่อนๆโอ้โหมานี่ได้หลายอย่างเลยเนาะ
อ่อน ยอดสะเดา
ทมินไตรก็ได้
มีไตรกับ สะเดาอ่อน
อืม ต้นเล็กก็มียอด
นี่ค่ะ
ยิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะ
มันจะออกคาวๆ
อืม นี่นะคะ นี่ต้นใหญ่พอสมควร
เห็ดมันเบื่อ
อ๋อมารีก็เจอเห็ดแต่ว่าเป็นเห็ด รีบอกว่าเป็นเห็ดเบื่อนะคะ อืมเหลือเก็บทมินไตรนะคะ ที่บอกว่า ฟันปลาก็คือมีกลิ่นคาวๆเหมือนคาวปลาใช่ไหมคะ
ค่ะมีกลิ่นคาวๆแต่ว่าพอต้มก็หายแล้วก็จิ้มน้ำพริกอร่อย
อืม
ค่ะ มีลูก
อืมนะคะ
จิ้ม
มารีบอกว่ามันสวยเลยอดใจไม่ไหวนะคะต้องเก็บเพิ่ม ต้นฟันปลาสวยๆภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ใครรู้ก็บอกมานะคะ
สวยๆ
อืมสวยมากเลย
เขาเขาเก็บเอาไป
ยิ่งเด็ด
ไปลวกแล้วก็
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ
ไปลวกแล้วก็
ยิ่งแตกยอดใหม่สวยๆ
ทำน้ำพริก พอทำน้ำพริกเสร็จเขาก็ขาย
อืม อ่าแล้วนี้แมลีก็เห็นอะไรอีก ผัก เจเรภาษาไทยเรียก ผักเซิงผักอีเลิศ
ผักเลิศ หรือผักเสริมภาษาภาค เรียกเซิง
โอ้อุดมสมบูรณ์จริงๆนะเนี่ย อ่านี่ชัดแล้วนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ ผักเซิง อืม ผักเซิงนะคะ
อืม
โอ้ได้ผักเยอะ
โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์นะของบ้านเรานะคะ
ข้างๆสระนะ
ตอนนี้อยากเห็นเห็ดนะคะแต่ว่า ยังไม่เห็นนะคะ นะดู รับประทานใบไม้ใบหญ้าอย่างนี้แหละจะได้แข็งแรง อีกต้นหนึ่งยอดสวยมากเลยนะคะเยอะเลยนะคะ อืมเรายังไม่เห็นนะคะ
เห็นแล้วค่ะ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยจิ้ม น้ำพริกตอนฤดูฝนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า หน้าฝนน่ะเอาไปจิ้มมันจะขมนิดนึง
อืม
เขาจะ เอาไปจิ้มตอน ฤดูใบใบไม้ร่วง พอมันใบมันร่วงหมดทีนี้มันก็แตกยอดมา
แต่ยอดใหม่
ค่ะทีนี้ก็เขาก็เด็ดเอาไปจิ้มน้ำพริกมันจะหวานอร่อย
อืม อืม
แต่หน้าฝนนี่มันจะ
ขมขม
ขมๆนิดนึง ค่ะ
เราก็อยู่ที่สะตานะแต่เป็นด้านนอกนะคะด้านนอกสะตานะปรากฏว่า มีผักมากมายเลยนะคะ รวมทั้งในน้ำมองมาก็จะเห็น มีผักแว่นด้วยนะคะแต่เราไม่กล้าลงนะคะ
ตัวปลิ้งค่ะ
กลัวปิงนะคะ ทางนู้นนะมุมนี้เราไม่ค่อยได้มานะความ สวยงามอุดมสมบูรณ์นะคะ ของสระตาเรานะคะ
แค่นี้แหละ ผัก
โอ้ได้ผักเยอะเลยเนาะ
เยอะเลย
ได้กี่อย่างคะเนี่ย
อันนี้ผักฟันปลาค่ะ
ทมินไตร
สากเมนทมินไตร
อ่า
แล้วก็อันนี้
สาขเมนเรียกเจเร
ผักเซิงนะคะ สากเมนเรียกจิเร
อ่า
ค่ะ
แต่คน
จะเอาไปแกงก็ได้อันนี้แกง
อ๋อแกงใส่ไปย่าง
ใส่ปลาย่างอร่อยค่ะส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปแกงเหมือนอร่อยเหมือน ผัก อะไรนะผักหวาผักหวาน
อืมอืม
แล้วก็นี่ ใบสะเดาอ่อน
ได้นิดเดียว
แต่นิดเดียวยังไม่เก็บค่ะเห็นแถวโน้นเยอะ
บอก
ค่ะ ค่ะ
นี่มารีก็เก็บยอดสะดาวอ่อนนะคะ ไอ้ผักเยอะบางที พรุ่งนี้ก็จะลวก
ใส่บาตรค่ะ
ตักบาตรถวายพระนะคะ
เพราะว่าวันเข้าพรรษา เราก็ต้องตักบาตรที่บ้าน ทุกเช้าค่ะ
ให้ท่านได้ฉันผักธรรมชาติ
ได้ฉัน
สะเดายอดแดงก็จะขมนิดหน่อยนะคะ
ยอดแดงก็จะขมค่ะไม่นิดหน่อยหรอกขมมากแต่ว่าสะเดา
เป็นยา
ขาว
แต่เป็นยาอย่างดีนะ
เป็นยาค่ะ
มาดูต้นไม้ที่สะตานะคะอันนี้เรียกต้น ตะเคียนนะคะอ้าวแม่นางตะเคียนหันมาหน่อย เขียวมันนางตะเคียนนะนะ
นางตะเคียนเขียว
อ่า เรียกว่าต้นพยุงนะคะ
อันนี้ต้นพยุงค่ะ
แก่แล้วต้องพยุงหน่อยนะคะ
แก่แล้วก็ต้องพยุง <laughs>
ถัดไปอาหารมาหน่อยค่ะต้นใดคะ
ต้นมะค่าค่ะ
อันนี้คือมะค่าโมงนะคะ
มะค่าเฉยๆ
เขาเรียกมะค่าโมงค่ะเดิมเบงนะคะ
อ๋อ อ๋อ
มีมะค่าแต้ก็คือเดิมกะกะนะคะ ค่ะ
อ๋อเออเอออันนี้มะค่าโมง
ค่ะแล้วก็เดินไปมะค่าโมงนะตรงกลางก็คือตะเคียนนะคะ
มะโมง เทียน อันนี้ก็มะค่าโมงเหมือนกัน
ค่ะ
นี่คือ
อันนี้คือต้นยางนานะคะ
ค่ะต้นยางนาถ้ามัน
ค่ะ
ถ้าโตขึ้นนะ ถ้าต้นต้นโตมากก็จะมีเห็ด
อืม
เห็ดโคนนะคะ
โน่นทางโน้นก็มีต้นสูงนะคะ
มีตัวนี้สูงแล้วค่ะถ้าอยู่ในดง
ต้นไม้เยอะเลยนะคะริมริมสระตาด้านนอกนะคะเมื่อวันก่อนในเรามา พาชมสระตาด้านในนะคะ ต้น ที่เป็นผักก็เยอะนะคะ
เยอะ
ต้นยางนาต้นตะเคียนต้นมะค่า ต้นพายุงนะคะ เยอะเลยนะคะ เป็นทิวแถวไปเลย นี่ก็กำลังเก็บสะเดานะคะ ผักกลุ่มนะคะแต่ว่า ยังไม่ออกดอกไม่ออกยอดนะคะตอนนี้ ถ่ายตามแนวนี้ให้ชมนะคะ โอ้ความร่มรื่นนะคะ ของสระตา ด้านนอกนะคะ
อันนี้สะเดาขาวนะคะ
ไม่ค่อยขม
ไม่ค่อยขมค่ะ อันนี้คือสะเดาแดงอันนี้แดง จะขมมาก ถ้าใครสู้ได้มันเป็นยาแก้ ยาแก้โรคกระษัย แก้โรคกระษัยแล้วก็ใครนอนไม่หลับก็จะแบบจิ้มสะเดานะก็จะนอนหลับ
หลับสบายเลย
หลับสบายค่ะเป็นยานอนหลับอย่างดี
อืม
มีสองชนิด ขาวแดง
อืม
บาย
โอ้ได้ผักเยอะเลยนะคะ
เยอะเลยค่ะทั้งผัก
ทั้งผักทั้งยา
ทั้งยาทั้งพริก
อืม
นี่ค่ะ
ผักก็ทานคู่กับน้ำพริก เรามาทานอาหารให้เป็นยากันนะคะ โดยเฉพาะผักธรรมชาติที่มีเส้นใยมีแร่ธาตุวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามาก ช่วยป้องกันโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ